ลูกๆ มาดูกันต่อข้อนี้ค่ะ ข้อที่ ยี่สิบหก เขาถามว่า ถนนที่ใช้เดินทางจากบ้าน อ่ะ สมมตินี่นะ วาดรูปก่อน บ้าน อันนี้บ้านหนูนะลูก บ้าน ไปถึงโรงเรียน อ่ะ เอาเป็นรูปเสาธงแล้วกันใช่ไหม โรงเรียน เสร็จปุ๊บเขาบอกว่า จากบ้านไปโรงเรียนของแซมเนี่ย มีส่วนที่เป็นคอนกรีต คอนกรีตอยู่ สองส่วนห้า ของระยะทางทั้งหมด อันนี้คือระยะทางทั้งหมดใช่ไหม อืม จากบ้านไปโรงเรียน สองส่วนห้า เป็นคอนกรีต และส่วนที่ไม่ได้เป็นคอนกรีตคิดเป็น ศูนย์จุดเก้า กิโลเมตร ตอนนี้คือคอนกรีต สองส่วนห้า ของทั้งหมดนะ แล้วไม่ได้เป็นคอนกรีตที่เหลืออีก ศูนย์จุดเก้า กิโลเมตร ถ้าแซมขี่จักรยานโดยความยาวของเส้นรอบวงเนี่ย เท่ากับ ห้าส่วนสี่ เมตร จากบ้านไปโรงเรียนแล้วล้อ ล้อหน้าของจักรยานจะหมุนทั้งหมดกี่รอบ จะหมุนกี่รอบ จะหมุนกี่รอบ โอเค ทีนี้เราก็มาดูก่อนว่าระยะทางจากบ้านไปโรงเรียนเนี่ยมันมีทั้งหมดเท่าไหร่ เขาใบ้มาว่ามีส่วนที่เป็นคอนกรีตคือ สองส่วนห้า ของทั้งหมด แสดงว่าส่วนที่ไม่ได้เป็นคอนกรีตต้องเป็นเท่าไหร่ ก็ สามส่วนห้า ไง ทั้งหมดมันคือ ห้า ส่วนใช่ไหมลูก ห้า ส่วน ห้า ส่วน เป็นคอนกรีตไปแล้ว สอง ส่วน ที่ไม่ได้เป็นคอนกรีตก็ต้องเป็น สามส่วนห้า สองบวกสามได้ห้า ส่วนที่ไม่เป็นคอนกรีตก็คือกลายเป็น สามส่วนห้า ของทั้งหมด ทีนี้มันส่วนด้วยห้า แปลว่ามันแบ่งเป็น ห้า ส่วนเท่าๆกันใช่ไหมอ่ะ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม ส่วนที่สี่ ส่วนที่ห้า อันนี้นะ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม สี่ และห้า เรื่องนี้ใช้การวาดรูปก็ช่วยได้นะ เสร็จปุ๊บแบ่งเป็น ห้า ส่วนเท่าๆกัน เขาบอกว่ามีที่เป็นคอนกรีตไปแล้ว สองส่วนห้า นี่ตรงนี้เป็นคอนกรีตลูก โซนนี้คือคอนกรีต อ่า คอนกรีต แล้วที่เหลือ ที่เหลือไม่ได้เป็นคอนกรีตใช่ไหม ไม่เป็นคอนกรีต ตรงนี้ใช้สีอะไรดี อ่ะ สีเหลืองแล้วกันเนาะ สี สีเหลือง ตรงนี้คือไม่เป็นคอนกรีต ชึบ ชึบ ไม่คอนกรีต ครูมินวาดรูปสวยไหมเด็กๆ ไม่คอนกรีต อืม ทีนี้เขาบอกว่า สองส่วนห้า เป็นคอนกรีต ไอ้ที่เหลือไม่คอนกรีตมันเท่าไหร่นะ ทั้งหมดนี้มันเท่าไหร่ลูก มันทั้งหมด ศูนย์จุดเก้า กิโล โห ศูนย์จุดเก้า กิโลเมตร ศูนย์จุดเก้า กิโลเมตร ทั้งหมดเนี้ยที่มันไม่เป็นคอนกรีตมัน ศูนย์จุดเก้า กิโลเมตร แล้วมันแบ่งเป็น สาม ส่วนใช่ไหม แสดงว่าแต่ละส่วนมันเท่าไหร่อ่ะ ถ้าทั้งหมดคือ ศูนย์จุดเก้า แสดงว่าแต่ละส่วนตรงนี้ก็ต้องหารสามถูกไหม เอา ศูนย์จุดเก้า ไปหารสาม เพื่อดูว่าแต่ละส่วนมันคือเท่าไหร่ อ๋อ ก็ได้ ศูนย์จุดสาม ไง แสดงว่าแต่ละส่วนมันคือ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม แล้วก็ ศูนย์จุดสาม โอเคไหม ศูนย์จุดสาม กิโลเมตร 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 เสร็จปุ๊บ มันแบ่งเป็น ห้า ส่วนเท่าๆกัน แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเท่าไหร่ด้วย อ๋อ ศูนย์จุดสาม เนี่ย ตรงที่เป็นคอนกรีตก็ต้อง ศูนย์จุดสาม กิโลเมตรด้วย แต่ละส่วนของมันนะ แบ่งเป็นห้าส่วน แต่ละส่วนก็ต้อง ศูนย์จุดสาม กิโลเมตรด้วย ทีนี้ แล้วยังไงต่อ แปลว่าเรารู้ระยะทางทั้งหมดยังลูก ระยะทางทั้งหมดก็ต้องเป็น เอามาบวกกันให้หมดเลยใช่ไหม เอา ศูนย์จุดสาม บวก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  ศูนย์จุดสาม หรือก็คือ ศูนย์จุดสาม คูณห้า อ่ะ ศูนย์จุดสาม คูณห้า ได้เท่าไหร่ลูก ห้า สาม สิบห้า ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็ใส่หนึ่งตำแหน่ง แปลว่าได้ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร แสดงว่าระยะทางทั้งหมดจากบ้านของแซมไปถึงโรงเรียนของแซมคือ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร โอเคปะ แบ่งเป็นส่วนๆเท่าๆกันแบบนี้นะ แล้วก็คิดว่ารูปก็จะช่วยได้มากเลย เรารู้แล้วว่าระยะทางทั้งหมดทั้งคอนกรีตและไม่คอนกรีตคือ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ทีนี้แล้วยังไงต่อ อ่ะ รู้แล้วนะ ระยะทางทั้งหมดคือ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เสร็จปุ๊บ อ่ะ ครูมิ้นขอลบเพื่อมาคิดต่อนะ จะได้มีพื้นที่ เขาบอกว่าแซมขี่จักรยาน ซึ่งความยาวรอบวง หนูดูนะ นี่คือล้อรถจักรยานใช่ไหมลูก นี่ อ่ะ ครูมิ้นวาดรูป นี่คือล้อรถจักรยาน ไม่ใช่พัดลมนะ นี่คือล้อรถจักรยาน ชึบ ชึบ หนูเข้าใจคำว่าความยาวของเส้นรอบวงไหม ความยาวเส้นรอบวงก็คือความยาวรอบวงไง คือความยาวรอบวงแปลว่าระยะทางตรงเนี้ยนะ ความยาวของเส้นรอบวงเนี่ย คือระยะทางตั้งแต่ตรงเนี้ยโค้งมาเหมือนเราหาความยาวรอบวงอ่ะ หนึ่งรอบเนี่ย ตรงเนี้ยนะ หนึ่งวงกลมเนี่ย หนึ่งรอบเนี่ย ระยะทางตั้งแต่จุดเนี้ย สมมติครูมิ้นยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เด็กๆ ครูมิ้นยืนอยู่ตรงนี้ เดิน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 เป็นวงกลม จนมาครบรอบที่จุดเดิมเนี่ย อันนี้คือหนึ่งรอบ ก็คือความยาวรอบวงใช่ไหม ความยาวรอบวง เขาบอกว่าเท่ากับเท่าไหร่นะ คือ ห้าส่วนสี่เมตร อยาก แล้วถ้าระยะทางทั้งหมดคือ หนึ่งจุดห้า กิโล เราแปลงกิโลมาเป็นเมตรหน่อยไหม ให้มันหน่วยเดียวกัน ถูกไหม ระวังโดนหลอกเรื่องหน่วยนะ หนูระวังเรื่องหน่วยนะ อันนี้เขาบอกความยาวรอบวงคือ ห้าส่วนสี่ เมตร แต่เราได้ระยะทางทั้งหมดคือ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เราก็แปลง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เป็นเมตรก่อน ได้เท่าไหร่ ได้ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ถูกไหม หนึ่งพันห้าร้อย เมตร หนึ่งจุดห้า กิโลเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร เสร็จปุ๊บ เขาถามว่า จักรยานหมุนทั้งหมดกี่รอบ อ้าว สมมตินี่คือระยะทางทั้งหมดใช่ไหม จักรยานหมุนไป หมุนไป ล้อหมุนไป หมุนไป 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 ระยะทางทั้งหมดคือ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรเนี่ย หมุนไปทั้งหมดกี่รอบ อันนี้หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ สี่รอบ ห้ารอบ หกรอบ เจ็ดรอบ หมุนทั้งหมดกี่รอบ ก็ต้องทำยังไงลูก ก็เอาระยะทางทั้งหมด ระยะทางทั้งหมด ถูกไหม มาหารด้วย หนึ่งรอบของล้อ ก็คือหารด้วย ห้าส่วนสี่ โอเคปะ หารด้วย ห้าส่วนสี่ อ่า ทีนี้ ถ้าเราอยากรู้ว่ากี่รอบใช่ไหม เราก็เอาระยะทางทั้งหมดหารด้วยห้าส่วนสี่ หนูมีใครงงสงสัยตรงนี้ไหมว่า หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรได้ไง ก็ใช้เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะว่าสมมติ หนึ่ง กิโลเมตร มันเท่ากับ หนึ่งพัน เมตร แล้วถ้า หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร จะเท่ากับเท่าไหร่ก็เอา หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งพัน หาร หนึ่ง ไง เรื่องเทียบบัญญัติไตรยางศ์อะ เอา หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งพัน แล้วหาร หนึ่ง เสร็จปุ๊บเราจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย ออกมา นี่คือที่มานะว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตรมาจากไหน เผื่อใครเปลี่ยนหน่วยแล้วงงว่าเปลี่ยนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ เผื่อเปลี่ยนหน่วยแล้วงงเนี่ยที่มา หนึ่งจุดห้า กิโลเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร เสร็จปุ๊บ อ่ะ อันนี้คือมาทำกันต่อ มาทำกันต่อ เราอยากรู้ว่ากี่รอบใช่ไหม ถ้าเราอยากรู้ว่ากี่รอบ เราต้องเอาระยะทางทั้งหมดหารด้วยความยาวรอบวงหนึ่งรอบ เราก็มาหารเลยลูก เรารู้แล้วว่า หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย คือระยะทางทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เมตร คือระยะทางทั้งหมด ถูกหาร หารด้วยหนึ่งรอบคือห้าส่วนสี่ หนึ่งรอบ หนึ่งวงล้อ เปลี่ยนหารเป็นคูณ มันหารด้วยห้าส่วนสี่ก็เป็นหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจากห้าส่วนสี่ก็เป็นสี่ส่วนห้า ถูกไหม ห้าส่วนสี่ก็เป็นสี่ส่วนห้า เราก็ทำไงต่อ ตัดทอนกัน ห้าหนึ่งห้าห้าสามสิบห้า ตรงนี้สามร้อย สามร้อยคูณสี่ได้เท่าไหร่ สี่สาม สิบสอง มีศูนย์สองตัว ใส่ศูนย์สองตัว ข้อนี้ตอบเท่าไหร่กี่รอบ ตอบ หนึ่งพันสองร้อย รอบ จบไหม ตอบข้อสี่ ง่ายๆแบบนี้เลย แต่หนูต้องเข้าใจคอนเซปต์ว่าระยะทางทั้งหมดเนี่ย มัน หนึ่งพันห้าร้อย เมตรใช่ไหม แล้วล้อหนึ่งรอบเนี่ย ความยาวรอบวงของล้อเนี่ย หนึ่ง หนึ่งรอบ หนึ่งวงล้อเนี่ย จะหมุนไปทั้งหมดกี่รอบ ถ้าระยะทางเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เมตร เราก็เอามาหารเนี่ย หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ สี่รอบ ห้ารอบ หกรอบ อยากรู้ว่ากี่รอบ ก็เอาระยะทางทั้งหมดหารด้วย ความยาวรอบวงของล้อ หนึ่งล้อ หนึ่งรอบ โอเคนะ ข้อนี้ตอบข้อสี่ค่ะ เดี๋ยวไปทำข้อต่อไปกันต่อเลย ถ้าใครงงสงสัยตรงไหนก็ทักมาถามครูมิ้นได้ตลอดนะคะเด็กๆ โอเคค่ะ